อกำหนดรู้อุปทานทั้งปวงเป็นอย่างไร คือเพราะอาศัยจักขุและรูป จักขุวิญญาณจึงเกิด ความประจวบแห่งธรรมสามประการเป็นผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัย เวทนาจึงเกิด อริยสาวกผู้ได้สดับเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักขุ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูป ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักขุวิญญาณ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักขุสัมผัส ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในเวทนา เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดจิตย่อมหลุดพ้น เพราะจิตหลุดพ้นจึงรู้ชัดว่าเรากำหนดรู้อุปทานได้แล้ว เพราะอาศัยโสตะและสัทธะ โสตะวิญญาณจึงเกิด เพราะอาศัยคานะและคันธะ เพราะอาศัยชิวหาและรส เพราะอาศัยกายและโผฏฐัพพะ เพราะอาศัยมโนและธรรมารมณ์ มโนวิญญาณจึงเกิด ความประจวบแห่งธรรมสามประการเป็นผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัย เวทนาจึงเกิด อริยสาวกผู้ได้สดับเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในมโน ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในธรรมารมณ์ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในมโนวิญญาณ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในมโนสัมผัส ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในเวทนา เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดจิตย่อมหลุดพ้น เพราะหลุดพ้นจึงรู้ชัดว่าเรากำหนดรู้อุปทานได้แล้ว ภิกษุทั้งหลาย ธรรมเพื่อกำหนดรู้อุปทานทั้งปวงเป็นอย่างนี้แล สัพพุปาทานปริญญาสูตรที่แปดจบ เก้า ปฐมสัมพุปาทานะปริยานทานสูตร ว่าด้วยธรรมเพื่อครอบงำอุปทานทั้งปวงสูตรที่หนึ่ง หกสิบเอ็ด ภิกษุทั้งหลายเราจักแสดงธรรมเพื่อครอบงำอุปทานทั้งปวงแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง ธรรมเพื่อครอบงำอุปทานทั้งปวงเป็นอย่างไร คือเพราะอาศัยจักขุและรูป จักขุวิญญาณจึงเกิด ความประจวบแห่งธรรมสามประการเป็นผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงเกิด อริยสาวกผู้ได้สดับเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักขุ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูป ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักขุวิญญาณ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักขุสัมผัส ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในเวทนา เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดจิตย่อมหลุดพ้น เพราะหลุดพ้นจึงรู้ชัดว่าเราครอบงำอุปทานได้แล้ว เพราะอาศัยชิวหาและรส ชิวหาวิญญาณจึงเกิดขึ้น เพราะอาศัยมโนและธรรมารมณ์ มโนวิญญาณจึงเกิดขึ้น ความประจวบแห่งธรรมสามประการเป็นผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงเกิด อริยสาวกผู้ได้สดับเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในมโน ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในธรรมารมณ์ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักขุวิญญาณ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักขุสัมผัส ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในเวทนา เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดจิตย่อมหลุดพ้น เพราะหลุดพ้นจึงรู้ชัดว่าเราครอบงำอุปทานได้แล้ว ภิกษุทั้งหลาย ธรรมเพื่อครอบงำอุปทานทั้งปวงเป็นอย่างนี้แล ปฐมสัมภุปาทานะปริยาทานสูตรที่เก้าจบ สิบ ทุติยสัพพุปาทานะปริยาทานสูตร ว่าด้วยธรรมเพื่อครอบงำอุปทานทั้งปวงสูตรที่สอง หกสิบสอง ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงธรรมเพื่อครอบงำอุปทานทั้งปวงแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง ธรรมเพื่อครอบงำอุปทานทั้งปวงเป็นอย่างไร เธอทั้งหลายเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร จักขุเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรผันเป็นธรรมดา ควรหรือที่จะพิจารณาเห็นสิ่งนั้น ว่านั่นของเรา เราเป็นนั่น นั่นเป็นอัตตาของเรา ข้อนั้นไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าข้า รูปจักขุวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าข้า จักขุสัมผัสเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าข้า แม้ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขหรือทุกข์ หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์เกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าข้า โสตะ คานะชิวหา กายมโนธรรมารมณ์ มโนวิญญาณ มโนสัมผัส แม้ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขหรือทุกข์ หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัย เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรผันเป็นธรรมดา ควรหรือที่จะพิจารณาเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา เราเป็นนั่น นั่นเป็นอัตตาของเรา ข้อนั้นไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าค่ะ อริยสาวกผู้ได้สดับเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักขุ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูป ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักขุวิญญาณ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักขุสัมผัส ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขหรือทุกข์ หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ที่เกิดขึ้น เพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัย ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในชิวหา ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรส ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในชิวหาวิญญาณ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในชิวหาสัมผัส ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขหรือทุกข์ หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ที่เกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัย ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในมโน ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในธรรมารมณ์ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในมโนวิญญาณ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในมโนสัมผัส ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขหรือทุกข์ หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดจิตย่อมหลุดพ้น เมื่อจิตหลุดพ้นแล้วก็รู้ว่าหลุดพ้นแล้ว รู้ชัดว่าไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป ภิกษุทั้งหลาย ทำเพื่อครอบงำอุปทานทั้งปวงเป็นอย่างนี้แล ทุติยสัพพุปาทานะปริยาทานสูตรที่สิบจบ อวิชชาวรรคที่หนึ่งจบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือหนึ่งอวิชชาปหานสูตร สอง สัญโยชนะปหานสูตร สาม สัญโยชนะสมุคคาตสูตร สี่ อาสวะปหานสูตร ห้า อาสวะสมุคคาตสูตร หก อนุสยปหานสูตร เจ็ด อนุสย สมุคคาตสูตร แปด สัพพุปาทานะปริญญาสูตร เก้า ปฐมสัพพุปาทะปริยาทานสูตร สิบ ทุติยสัพพุปาทนะปริยาทานสูตร